เอาละมาอยู่กับเกม Resident Evil Demo คิดเริ่มเลยโอ้โหตอนนี้พัดลม PS4 กูดังมากเลย โอ้พระเจ้าช่วยมันจะบินขึ้นฟ้าแล้ว
September 30th, 1998.
Capcom
It's a day I'll never forget.
เดือนตุลาโอเค
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
โอ้
Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
No
I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice.
เชดเคลีออน
The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different.
โอเค กูไม่รู้เฮียแล้วงั้นนะ <laughs> โว้ว
It has to.
ทำแอคอีกแล้ว มันทำแอคอะไรของมันวะน่ะ โอเคลีออน อ่านเลยอ่านเลยตามสบายตามใจชอบสุดยอดไปต่อ What ไม่มีอะไรเลยกูมันยืนตรงนี้เลย อันนี้ไปไหนอะนี่คือรถที่กูมารถตำรวจโอ้วิ่ง เข้าไปข้างในกัน อุ้ยลวดหนาม ไปไม่ได้ โอเค
How far could he have gone?
กูได้ยินอะไรแปลกๆกูได้ยินอะไรแปลกๆเหมือนกูได้ยินอะไรแปลกๆตรงนู้น โอ้ no บูชายันศาสตร์มืด ไม่โดนบาดอะนะโอเคก้มตัวโอ อีกา โอ้อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลมีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย เอ้า ลีออนไม่เคาะเลยเหรอ โอเค เข้ามาเลยนะ
Anyone home?
เฮ้ย มึงเข้ามาบ้านเขาแล้วมึงมาถามเขามีใครอยู่บ้านไหมมึงทำทำไมเนี่ย มึงไม่ถามแต่ข้างนอกวะไอ้เหี้ย โอเค เจ้าของบ้านมันอาจจะมาแบบ น่ากลัวนะ กูว่านะหุ้ยอะไรอะ เหี้ยศาสตร์มืดอะไรวะเนี่ย แล้วปืนนะปืนมีไหมเนี่ย ไม่มีปืนนะ ตายนะไม่มีปืนนะเอา ประตูไหนก่อนประตูนี้ก่อนนะ อุ้ยใช้กุญแจด้วย ต้องประตูนี้สินะ โอเค ฮัลโหลอุ้ยคัสซีนเฉยเอ้า เฮ้ยสั่นสั่น จอยสั่นอะไรอะ อ๋อเสียงประตูเฉย ว้าว อะไร เอ้าไอ้เหี้ยนี่
Sorry to barge in like this.
ทำไมตามันเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ซอมบี้เหรอ What
Busco a un policía. Vino aquí?
ไอ้เหี้ยลุงเมาแล้วไอ้เหี้ยลุงเมาจัดตาแดงเลยไอ้เหี้ย ลุง กูคุยกับมึงอยู่เนี่ยเอ้า ไอ้เหี้ยนี่มันไปนั่งผิงไฟเฉย อะไรอะ ตำรวจ อ้าวมีตำรวจมาตายแล้ว แล้วกูจะเป็นตำรวจคนที่สอง <coughs> ไอ้เวน ไอ้เวนนี่เล่นทีเผลอไอ้สัตว์ แหมทำเนียนไปนั่งผิงไฟโย่ลีออนมึงเตะแรงยังวะไอ้เหี้ยเตะคอหักเลยเหรอ เหี้ย โคตรโดดเฮ้ยมีคนร้อง โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วย ไอ้เหี้ยนี่แม่งมันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดามันกวนตีนมันไปผิงไฟได้ไงอะกูได้กุญแจมาแล้ว กุญแจอยู่กับมันอะไรอยู่ตรงพื้นเนี่ยอ๋อตำรวจ อ๋อมันทำอะไรโอ้โหมานั่งทำซุป
Man, that stinks.
โอ้พระเจ้า แม่งโคตร ยิวมึงแดกอะไรปูนซีเมนต์นะอะไรวะนะโอเคประตูนี้ ไขกุญแจ ฮึบ อ๋อตัวโอโอเคโอเค นี่ ไขไปแล้ว ฮัลโหล อุ้ยเหี้ยมืด เฮ้ย ประตูปิดเอง กูเล็งไว้เลย แม่งต้องมาแน่ โหแม่งสาดมืดเต็มกับเต็มบนฝาผนัง อะไรอ่ะเฮ้ย หนูเหี้ยอะไร หมูเหรอวัว อะไรสักอย่าง เปิดไปดิ อุ้ย ฮัลโหล เชี่ยตำรวจ โอ้ โอ้ว้าว Hell no อุ๊ย
I read you.
มีวอลด้วยโอเค
What's your situation?
เชี่ยโดนฆ่าแล้วนะ
The hell's going on?
เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ งงเหมือนกันวะลีออน อัปเดต map อัปเดต map อะไรวะ L2 R2 ยิงอ่ะ <laughs> สอนกูยิงไปว่าต้องมีอะไรแน่นอนเลย อะไรอะ อะไรอะ มึงได้ยินอะไรมึงเห็นอะไร ยาว
Fucking way.
มันไม่ตาย มึงมานี่ดิ เชี่ย โอ้โหวิ่ง เอาอะไรของมึงอะมึงจะฟันหมีอะไรอะเฮ้ย กูตาย กูตายไหมเนี่ย แทงแม่งไอ้เหี้ย What the fuck ยิงดิยิง เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยโอเค
This just keeps getting worse.
เชี่ย ยิงไปตั้งหลายนั้นไม่ตาย มีคนพูด ย่องเลยกูย่องเลย โอเคไปนะบาย ติดกำแพงติดกำแพง มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยไปนะ ไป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  ไป ไป เปิดเฮ้ย เหี้ยอะไรนะ ไม่มีอะไร โอเค รอดไหมเนี่ย รอดแล้วมั้ง อะไรอ่ะ คนโดนจับ
Bruce.
Hunnigan here. What's your sit rep?
Oh my god
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then.
ลู
Well done.
กนายก
Copy that.
เหรอ
I'll see what I can find.
โดนจับ
Hurry up.
Oh no
Something's happened to the people here.
มีอย่างเกิดขึ้นกับ
My escorts are...
คน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว Oh fuck Oh hell no The Shining อะไรของมึงเนี่ย
Let myself out.
โอ้ย โอ้ยโย โอ้โหลงอย่างเท่ด้วย โอเค ทำอะไรไม่ได้ดิฮะไอ้ควายไอ้โลนเอ้ย ควายหัวร้อนดิไอ้โลนโย สะพานดูไม่โอเคเลยวะโดนลมเป่าพัดงี้ โอเคไม่ตกใช่ไหม โอเคไม่ตกไม่ตกไม่ตก วิ กล่องแบบนี้ต้องมีของไง นี่ไงเตะแม่ง โอ้กระสุน เยี่ยมเปิดดิ โอเค กล่องอีกแล้ว เตะแม่ง gunpowder ฮัลโหล มีเสียงนะเว้ยกูได้ยินนะ โว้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  มีบ้านมีบ้าน อะไรโอ้โหลูกกระสุนปืนอีกแล้ว ย่อ โอเค มันเห่อมันเห่อนู่นนู่นข้างบน โย กูจะไปยังไงวะ อารอนโนอารอนโนใครพูดอะไร ไอสัตว์ไอสัตว์ อะไรอะไรอะไร X X X เมลีอ๋อโอเคมันตาย มึงมาตอนไหนเนี่ยเฮีย มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ เอา reload โอเค reload แล้ว ไอสัตว์ไอสัตว์มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิกูก็มีกูก็มี โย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  มึงเป็นเฮียอะไรน่ะ โอเค เกิดเฮียอะไรขึ้นวะ กูไม่รู้เมื่อกี้คือเฮียอะไร เล่นนี้
Damn it!
ใครเขาเอากับดักมาวางไว้ไอ้เหี้ย มึงจะมาวางตรงนี้ทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ย ยาวมันปาได้ด้วย What the fuck อะไรวะ มันให้กูกดโอเค Open Inventory นี่คือยาฉีดยาเข้าไปฮึบ มึงจะคว้างเหรอไอ้สัตว์ ขวานซิ่งเหรอขวานซิ่งเหรอ ขวานซิ่งเหรอขวานซิ่งเหรอไอ้เหี้ยแม่งแอคแม่งดักมุมอย่างเหี้ย ระเบิดแฟลชว้าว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  เยี่ยมเลยระเบิดแฟลช change weapon โอเคมีระเบิดแฟลช นี่แล้วก็ปาโอเคโอเคเข้าใจละ ได้เลย เปิด ประตูใหญ่ยังวะ อุ้ยเชี่ยเลยลูก เชี่ยหัวมัมมี่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหโอเคระเบิดแฟลชกูน่าจะได้ใช้ว่ะ ตรงเนี้ยแน่นอนเลย เอาเรื่องแน่ๆเลย X ซูม เชี่ยนั่นตำรวจ ไอ้เหี้ย เผาทั้งเป็น เซอร์ไพรส์สัตว์
Here we go.
กูยิงไม่โดน มึงไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยเหรอ โอเคว้ามึงมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย reload ก็ reload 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 โยโย่กูตันละกูตันละกูตันแล้วเนี่ยกูตันแล้วเนี่ยกูตันแล้วเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะโอเคโอเคโอเคกูตายกูตาย มึงชาร์จมามึงชาร์จกูเหรอมึงชาร์จกูมึงกล้าชาร์จกูเหรอหืมโอเคกูไปได้ปะกูไปได้ปะโอเคกูไปได้กูไปได้กูไปได้กูจุกไงโอเคโอเคกูตายกูตายกูตายกูแทงแม่งอีกทีนึงไง เมื่อกี้มีหลอดมีดกูจะพังเหรอโอเคมึงอะไรมึงอะไรวิ่งเหรอ กูทำอะไรได้บ้างกูทำอะไรได้บ้างโอเค กูจุกละไม่อยู่เลยสัส โอเค เอามาหาพ่อมึงเหรอเงินอะฮะมึงเอาทำเหี้ยอะไร โอ้มันตามมาไม่หยุดเลยมันตามกันมาเยอะมาก กูขอโทษกูไม่ stealth กูควร โอ้โอ้ โอ้ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขายวิ่งขายวิ่งขายวิ่ง แอคเหรอแอคเหรอแอคเหรอทำอะไรวะ เข้าไปเตะเตะไงโอ้โห ยังโหด โอเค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 เชี่ยโดนล็อก นี่โอ้ my god กูว่ากูตายกูว่ากูตาย กูว่ากูตาย โอ้ โอเค What ไอเลื่อยไฟฟ้าที่นี่เขาเป็นใครครับเนี่ย กูยังไม่พอใช่ไหมเนี่ยฮะ กูโดนขนาดนี้กูยัง กูไป ไอสัตว์เนี่ย กูตายเนียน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  โอเค ยาเขียว โอเค บ้านนี้มีคนไหมเนี่ยกูเข้ามาทำไม กระจกจะแตกไหมว่าถ้ากูกระโดดไปนะอุ๊ย เงินเงียบ เสียงดัง
Here we go.
อะไรวะ มึงได้ยินจะได้ไงอีแก่หืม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  กูเตะคนแก่ อ้าวขอเหรอไม่ต้องขอกูโดดไปเองเลยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยโอเคมีอยู่นั้นมีตรงนั้นไอ้ยี่นี่ก็มีไอ้ยี่นี่ก็มี วิ่ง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 ดิหืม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  หืมหืม โอ้ ขวานซิ่งขวานซิ่งไม่โดน โอเคโอเคมันล้ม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  โอ้ไม่ทัน โอเคกูโดนละกูโดนละ reload ก่อน reload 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 โอเค มึงต้องการอะไรจากกู กูมั่วละกูมั่วละกูมั่วละ มาดิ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 ก็มา เดี๋ยวมันมาดักไอ้เหี้ยทางแคบ โอเค เก็บของก่อนเก็บของก่อนวัววัวนี่คือ ฟันวัวฟันวัว ฟันกู <laughs> ทำมาทำไมวะไอสัตว์แกว่งมั่วเลยแกว่งมั่วมึงอะมึงแกว่งมั่วไง เตะแม่งคอหัก ขวานใครเขาพุ่งมาจากไหนวะ โอเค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 ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ โอเคมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยนี่มันมาแล้ว โอ้เฮลนอ ผู้ใหญ่บ้านเหรอไอ้สัตว์มาดิโอ้ มา sniper มาจากไหนวะน่ะ มึงจะมาขวางกูทำพี่ โอเคผู้ใหญ่บ้านมานี่ละผู้ใหญ่บ้านเขามานี่ละ โอเคโอเคกูทำอะไรได้บ้างอะ กูจะจูนไปเรื่อยๆอย่างงี้เหรอ เฮ้ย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 โอ้ มันอะไรอย่างเดือดเลย ปิดประตูเลยไอ้เหี้ยเอ้าโอ้โห cutscene กูต้องมาตรงนี้แต่แรกก่อนเนี่ยโอเค ล็อกไปสวย ยอน ทำไงต่อดีทำไงต่อดี เฮียมันแบกบันไดโอ้ โอ
Oh, you gotta be kidding me.
้ มึงล้อกูเล่นไหมเนี่ย ไม่ล้อมึงเล่นอะโอเคเก็บของก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงค่อยหนีเก็บของกัน ไป เฮีย มันเลื่อยประตู เชี่ยมันยังโหดเลยมันยังโหดเลยมันยังเอา โอเคกระเนต <laughs> เอาดิ มึงจะโหดแค่ไหนกันเชียววะ ขึ้นมาขึ้นมา ของฝากไอสัตว์ โย่ ไอ้ยี่นี่เขาใครไอ้ยี่นี่เขาเป็นใครมึงมาจากไหนมึงมาจากไหนกูอยู่ชั้น2อ๋อโอเค โอเค sorry ใช่ sorry sorry I'm dead I'm dead กูกะว่ากูจะโดดหน้าต่างลงไป แต่กูไปเตะบันไดทิ้ง กูทำอะไรครับนั่นน่ะ วิ่งเหรอป้าชาร์จกูเหรออุ๊ยไอสัตว์ เข้าข้างหลังเฉย โว้ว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 มึงทำอะไรมึงทำอะไรป้ามึงทำอะไร มาดิมาดิมาดิมึงแทงไปไหนวะ โอเค กูจะฆ่าไม่ให้หมดหมู่บ้านก่อน มันจะได้ไม่มีใครมาเล่นกูตอนไอ้เรื่อยมา โอเค ไปละบาย เจอกัน โอเคโอเคได้อยู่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 วู้ ปลายมันโดนปลายมันโดนดีวะไอเวน ปลายมันโดนหน่อย ปลามั่วมึงอะมั่ว ไปละ อันนี้อะไรเนี่ย เอาโอเคบันไดโอเคกูขึ้นก็ได้ กูไปก่อนแล้วกัน อ้าวโดนกูดิโดนกูดิ กูตก อะไรวะเนี่ย โอเคโอเคโอเค หลุดหลุด อ้าวไอ้ควายเพื่อนมึงโง่ <laughs> มึงเก่งแต่เพื่อนมึงโง่ เพื่อนมึงยืนนิ่งโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน โอเค กูไม่มียา กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย กูตายครับกูตายครับอย่างนี้กูตายอย่างนี้กูตาย อย่างนี้กูตายครับ อย่างนี้โอ้ มันกำลังจะเผาตำรวจ กูไม่ให้มึงทำหรอก กูไม่ให้มึงทำ กูโอเค มึงจะทำจนได้ <laughs> ยังไงก็ช่วยตำรวจคนนั้นไม่ได้เหรอ ทำไมมันแย่ขนาดนั้นวะ เวนเอ้ย ยังไงก็โดนเผาเหรอ เจอกัน บดาบดีไปที่เดียว ไอสัตว์นี่ปาดักกูเลย เก่งอีก เย็ดแม่เอ้ยมันอะไรนักหนาวะ อะไรวะเนี่ย โอเคบล็อกหน้าต่าง บล็อกทำไม <gasps> มึงเจอกูไอสัตว์
Oh, nice.
มานี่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  lucky ของจริงแล้วอันเนี้ยอันนี้ lucky ของจริง ไอ้เลื่อยมาไอ้เลื่อยมา ไอสัตว์ มึงเล่นนี้อะไรเนี่ย โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค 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 มันเปลี่ยนของยังไงวะไอ้เหี้ย เอาดิสัตว์มาดิเหี้ย เหี้ยอะไรอะ แล้วกูจะแคร์ทำเหี้ยอะไรอะก็เป็น speedrun ไปเลยแล้วกัน โอเคมันมาละ เก็บสิเหี้ย
Oh, nice.
โอเค เจอกันซะ เจอกันซะควายตายหาไปซะ โง่เอ้ย ได้แค่นั้นแหละถือเลื่อยมาแล้วไงวะ ฮ่ามึงมากันเลยมึงมากันมึงมากันเลยมึงมากันเลยมึงมากันเลย เอา ตาเบลอแล้วมั้งน่ะฟันเพื่อนตัวเองเฉย โดดเข้าไปเหี้ย โอเค มึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส What โอเค โอเค เหี้ย โอเค มันอะไรนักหนาว โดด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 ลีออนโดดลีออนโดด ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงหลบไปดิป้า ลีออนโดดดิลีออนมึงโดดดิ มึงโดดมึงโดดกูขอร้องให้มึงโดดเพื่อนกูขอร้องให้มึงโดดกูขอร้องให้มึงโดดมึงไม่โดดวะ มา กูรอบสังหารละ อีป้านี่ไปยังเนี่ย ไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะเนียนๆนะเนียนๆ อีป้าเชี่ยนั่น ดูว่าอีป้าเชี่ยนั่นจะไปไหน มึนจัดดิเวน ใครเป็นหลานมันดูหน่อยดิ กูเข้าไปได้ปะกูเข้าไปได้ปะกูเข้าไปได้ปะ กูขอเข้าไป
Huh. Won't open.
โอเคไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดไม่เป็นไรไม่เปิดไม่เป็นไรแต่มึงรีบไปลีออนมึงรีบไปมึง
Here we go.
เฮวิโกพ่อมึงอะไอสัตว์นี่เขาเป็นใครวะทำไมกูไม่ได้ยินแม่งเลย โอเคหวัดดี หวัดดี เจอกัน อะไรอะ ไข่ไก่ขอบคุณ ลีออนมึงจะโดดได้ปะมึงจะโดดเป็นปะมึงจะกระโดดเป็นหรือเปล่าลีออนลีออนมึงกระโดดเป็นหรือเปล่ามึงอะไรของมึงเนี่ย โอเค กูวิ่งเล่นกับมันกูเล่นวิ่งเล่นกับพวกมันนะ ฮึบฮึบจุกก่อนจุกจุก จุกโอเคทางตันชิบหายละ ชิบหายละ ไปละเฮียอยู่คราวนี้กูไม่สนใจละ
It's my lucky day.
เรานี่ก่อนเราไอ้นี่กั้นไว้กั้นไว้ปุ๊บ อย่าบอกว่าไม่สนใจก็เถอะแต่สนใจหน่อยก็ดีไม่เอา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 อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นไม่ดีไม่ดีขึ้นไปรีบขึ้นไปรีบขึ้นไป รีบขึ้นไป รีบขึ้นไปแล้วกดหยิบ shotgun ไงหยิบ shotgun ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าฮะ เราปึ้งกระแทกมาปุ๊บ ไป ไปปุ๊บ กระโดดไปลีออนลีออนโดดไปลีออนมันโดดโดดกระโดดดิ ทำไมลีออนมันไม่กระโดดวะไอ้เหี้ย หมันไส้เอ้าเอ้ามึงเป็นใครเนี่ยเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า เอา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 
Oh, sorry.
เอาเอาเอา เชี่ยละชิบหายละมาผิดที่ครับขอโทษครับ โอ้โอ มามึงมากันเลยมึงมากันเลย
Sorry.
มึงมากันเลย ขอโทษ ระเบิดไหวจังวะ กูอุตส่าห์ปาดักรอแม่งระเบิด มึงเป็นใครล่ะ เอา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  แอคดรอปจากที่สูงเหรอไอเวนเอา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 
Come on.
ไอสัตว์กระสุนหมด ไอ้แม่งเลยป้าเอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วกูต้องไปไหนของกูครับเนี่ย โอเค วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปถ้ามึงทำได้วิ่งต่อไปถ้ามึงทำได้เอาป้า วิ่งต่อไปถ้ามึงยังทำได้ โอเค bye bye กดที่นี่ละขอโทษที ทางตันชิบหายละชิบหายละชิบหายละ หวัดดีกูกลับมาละก็อยากจะออกอยู่อะประตูมันปิดอะมึงให้กูทำยังไงอะ เอาชิบหายกันหมดแล้วเอา โอเคโอเค โอเค มาเยี่ยม ยุทธศาสตร์ที่ดี มึงมาทำไมไหลโล้น เตะลงไปเลย <laughs> โอเคมาใครจะมาใครจะมา ป้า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 เอาล่วงไปแล้วเอา เตะลงไปดิ
Way's closed.
ปิดแล้วไอเวน เอา อะไรวะ เอา
La campana.
อยู่ดีก็ไม่ทำร้ายกัน อยู่ดีก็รักกัน
Él nos invoca.
What อ๋อวางมือจากการเป็นนักฆ่า โอเค อุ๊ย
Tenemos que servir.
อะไรวะ อ้าว ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
Todopoderoso.
อ้าว ตีเนียน เหมือนไม่ได้ทำร้ายกัน อ้าว เข้าโบสถ์ฟังธรรมซะงั้น โอเค ก็ดี ทำอย่างกับมันไม่เกิดขึ้นโอเค ไล่เรื่อยไปไหนแล้ววะ
Where's everyone going?
ทุกคนไปไหนหมดวะ
Bingo?
โอ้ยกูลืมไอ้เฮียนี่ไปเลย โอเค Resident Evil 4อ่าฮะ นี่คือ demo เล่นเฮียอะไรของกูก็ไม่รู้โอเค ใช้เวลา32นาทีฆ่าไป14ตัว